ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ก็เวลานี้ หลวงพ่อก็อยู่ที่แคนาดา ความจริงนั้น การมาอยู่ที่แคนาดานั้น ก็หวังเพื่อ จะเผยแพร่ เรื่องของสมาธิ แล้วก็ได้รับ ผลตอบแทน ก็คือ มีฝรั่ง มาเรียนสมาธิเป็นล่ำเป็นสัน ตลอดมาอันนี้เป็นที่น่า ภาคภูมิใจ แต่อย่างไรก็ตามบรรยากาศต่างๆที่มีอยู่ในเมืองแคนาดาเนี่ยเราจะสังเกต ถึงไอ้ต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยมันจะมีอายุมีใบ ของมันอยู่ประมาณสี่เดือน นอกจากนั้นมันจะทิ้งใบเหลือแต่ต้น มันเหมือนกันกับต้นไม้ตายแล้วเพราะอะไรเพราะว่าสโนมันลง ก่อนแต่ที่มันจะร่วง ใบไม้ทั้งหมดมันก็สีเหลืองหมดทั้งป่า มันก็ดูสวยงามเหมือนกัน พอมันร่วงแล้วมันก็ ต้องอยู่อย่างนั้นไปตั้งหลายเดือนกว่ามันจะออกใบ พอมันออกใบแล้วมันก็อยู่ได้เพียง สามสี่ เดือนมันก็ร่วงใหม่ มันเป็นอย่างนี้นี่คือธรรมชาติหนึ่งอย่างไรก็ตาม ธรรมชาติคือธรรมชาติ เรา จะมา กล่าวกันถึงเรื่องมงคลสูตรกันต่อ คือมงคลสูตรที่ หลวงพ่อได้แสดงนั้นก็มาถึง สันตุถีจะกตัญญูตา สันตุถีแปลว่าการอยู่พอดิบพอดี อยู่ได้พอดิบพอดี ยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ มีเท่าไหร่ก็มีความยินดีอยู่ในฐานะของตน เรียกว่าสันตุถี ในข้อต่อไปคือกตัญญูตาให้รู้จักคุณของท่านผู้ที่มีคุณแก่เรา ทั้งสองอย่างนี้ท่านถือว่า เป็นมงคล ถ้ามันตรงกันข้ามกับสองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอัปมงคล คือว่า เมื่อฐานะของเรามีอยู่เพียงเท่าไหร่ เราไม่สามารถที่จะขยายฐานะก็เรียกว่ามีความสามารถเท่าไหร่เราก็ทำเพียงเท่านั้น <coughs> แล้วเราก็ยินดีที่เราทำมาโดยสุจริต ไม่ต้องไปคดโกงไม่ต้องไป ลักไปขโมย ไม่ต้องไปทำร้ายคนอื่น ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่น แล้วก็สามารถที่จะสร้าง ฐานะของตัวเอง ให้เป็นการพอเหมาะพอดีแก่ฐานะ เราอยู่ในฐานะใดก็มีความยินดีอยู่ในฐานะนั้น ในสิ่งนี้เรียกว่าความพอดี ความพอดีในฐานะเนี่ยมันจะอยู่มีความเป็นสุข ทีนี้ถ้าหากว่า เรามีฐานะอย่างนี้ เห็นคนอื่นรวยก็อยากจะรวยตามไปด้วยหาวิธีการต่างๆมันก็เกิดความทุกข์ เมื่อการที่เรารู้จักพอดีในฐานะของเรานั้น เราก็เกิดความสบาย นอกจากนั้นเรายังอยู่ในศีลธรรม นอกจากนั้นเรายังอยู่ในฐานะที่ ไม่ต้องมีความเดือดร้อน เพราะว่าคำว่าสันตุถี คือไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ได้หมายความว่าคนไม่มีความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นหรือความขยันหมั่นเพียรนั่น ก็เป็นธรรมชนิดหนึ่ง เพราะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ขันติคือความอดทนเป็นความสำเร็จวิริยะความภาคเพียรก็คือความสำเร็จ คนเรานั่นถ้าหากว่าเกิดการเกียจคร้านขึ้นมาก็ไม่ใช่ถือว่าสันตุถี ก็ถือว่า เอ่อเป็นคนที่ไม่เอาไหนหรือว่ายังไงก็ตาม เพราะฉะนั้นในคำว่าสันตุถีจึงมีคำอธิบายมาก ในฐานะความพอดีเนี่ยถ้าหากว่าคนเรานั้นรู้จักความพอดีในฐานะของตนแล้วทุกคนจะมีความสุข เพราะอะไรเพราะว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานั้น มันเกิดขึ้นจากบุญเกิดขึ้นจากวาสนาเกิดขึ้นจากบารมี เราจะไปแข่ง ร่างกายนั่นน่ะก็พอแข่งได้แต่จะไปแข่งบุญวาสนานั่นน่ะแข่งกันไม่ได้ เราทำมาทำบุญมาแค่ไหนเราก็ต้องได้รับผลแค่นั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้พวกเราทำบุญสร้างบุญไว้เพื่อที่จะพัฒนาฐานะของเรา ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า กตัญญูนั้นแม้เป็นสิ่งที่ แสดงถึงบุคคลผู้ที่ เป็นผู้ดีที่ท่านแสดงว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา การที่รู้จักบุญคุณของบุคคลผู้อื่นนั้นถือว่าเป็นคนดี ในขณะเดียวกันกับการที่ไม่รู้จักบุญคุณของคนอื่นนั้นเรียกว่าคนชั่ว คนชั่วก็คือคนอัปมงคลคนดีก็คือคนที่มีมงคลแก่ตัวอย่างนี้ อย่างที่เรียกว่ายอดกตัญญู ท่านพระสารีบุตร ที่เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านั้น ท่านได้แสดงถึงความกตัญญูให้ปรากฏ เป็นประวัติมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สองพัน กว่าปีมานี้ เพราะว่ามีคนแก่คนหนึ่งที่ชื่อว่าราธะ ต้องการอยากจะบวชในพระพุทธศาสนา ไปหาองค์ไหนท่านก็บอกว่าบวชไม่ได้หรอกแก่แล้วอย่างนี้เดี๋ยวจะลำบาก องค์นั้นก็ไม่บวชให้องค์นี้ก็ไม่บวชให้ พอไปถึงพระสารีบุตรท่านระลึกได้ว่าราธะคนนี้ ในวันหนึ่งเคยตักบาตรท่านหนึ่งทัพพี ท่านยังจำได้เพราะฉะนั้นมาเถิดเราจะบวชให้ พระสารีบุตรก็ได้บวชให้แก่ท่านพระ แก่ราธะ ราธะเมื่อบวชแล้วก็บำเพ็ญสมาธิภาวนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ที่มีบุญคุณต่อเราคือบิดามารดาครูบาอาจารย์หรือท่านผู้ที่ได้สงเคราะห์เรา ไม่ว่าจะเป็นสงเคราะห์ด้วยกรณีใดๆเราก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่ลืม ท่านจึงได้กล่าวว่าบุคคลเช่นนั้นเป็นมงคลที่มีความสูงสุด ในมงคลทั้งสองข้อนี้ สรุปได้ว่าความรู้จักพอดีในฐานะของตนมีบุญมาเท่าไหร่เราก็เสวยบุญเท่านั้น แล้วข้อที่สองก็คือการรู้จักบุญคุณของบุคคลผู้อื่น ทั้งสองประการนี้ ถ้าหากว่ามีอยู่ในหมู่ใดคณะใดคนใดก็ถือว่าเป็นมงคลเรียกว่าเป็นมงคลที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงมงคลทั้งสามสิบเจ็ดข้อนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อ เทวดามนุษย์ทั้งหลายพากันแสวงหามงคลกัน มาเป็นเวลาหลายร้อยปีก็หามงคลไม่เจอ บางคนก็ว่ามงคลอยู่ที่หน้าผากบางคนก็ว่ามงคลอยู่ที่แขน บางคนก็ว่ามงคลอยู่ที่การแต่งงานบางคนก็ว่ามงคลอยู่ที่การโกนจุกบางคนก็ว่า มงคลอยู่ที่ได้ลูกผู้ชายอะไรอย่างนี้เขาก็ว่ากัน แต่ก็มันก็ไม่ใช่มงคลจริง เมื่อเถียงกันไปเถียงกันมาเป็นเวลาถึงสิบสองปี แล้ว พระพุทธเจ้าบัติบังเกิดขึ้นมาก็จึงได้มาแก้ปัญหา มงคลนี้พระองค์จึงได้แสดงมงคลสามสิบเจ็ดข้อสวัสดี
สาธุ